สดชื่นยิ่งกว่าเดิมนะครับผมสำหรับชั่วโมงแรกของผมดีเจท็อปนะฮะที่ Stay Tuned อยู่ที่ Mellow ในวันนี้นะครับช่วง Idol Playroom นอกจากจะมีดีเจเกรซนะฮะเป็นคุณแปมมาแล้วนะสดชื่นไม่พอคนแรกที่เข้ามาในคลื่นนะครับผมก็ยังสดชื่นมากกว่านั้นไงน้องแก้ว BNK
เย้ สวัสดีค่ะ
นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวให้แก้วทักทายแฟนชาว
ค่ะ
Mellow หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ KAEW Natruja แก้ว BNK48 ค่ะ
นี่นะฮะใครที่ดูอยู่ในไลฟ์ Facebook ตอนนี้เข้ามากดหัวใจกดดาวให้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยมาคนเดียวเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับผมอ่ะมาวันนี้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวหลังจากที่ทำงานเป็น BNK กันมาแบบนานมากนะฮะเป็นยังไงกันบ้าง
ดีค่ะ ดีเลย
ตอบยาวซะโอ้โหไม่เวลาจะพอไหมครับ
แค่
<laughs>
เนี่ย
นี้เลยเหรอ
โอ้ย
ตายแล้วนะฮะ
เพราะว่าปกติก็คืออยู่กันเป็นวงไงเราอยากรู้ว่าแบบพอมาเป็นเดี่ยวร้องเดี่ยวอยู่บน
ใช่ค่ะ
stage คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยตื่นเต้นนะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นวงเนี่ย หลักๆ คือมันจะร้องทับ เราก็เต้นไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาพอมาร้องอย่างเดียวแล้วแบบยืนเฉยๆ
อ่า
มันเหมือนเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่แบบว่ามันไม่ใช่ว่าเราอยู่ในวงมา5-6 ปีแล้วพอมายืนคนเดียวมันจะหายเกร็งอะค่ะ มันก็ยังคงมีความกังวลเหล่านั้นอยู่
พี่เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมคะ
นี่ มีอะไรถามรุ่นพี่อย่างคุณแปมได้เลยนะฮะ
มันเหมือน restart อยู่นะแบบ
คุณแปมยืนมาหมดทุกอย่างแล้วนะฮะยืนกับเพื่อนในบนเวทียืนเดี่ยวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยืนกับ stage ก็ยืนมาแล้ว
ค่ะมันจะเกรงๆหน่อยเนาะใช่ไหม่ยิ่งเป็นเพลงช้าอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ใช ใช่ค่ะ
อืม
แบบบางทีเราแบบมีท่าเต้นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ามาเป็นศิลปินเดี่ยวเราจะ move ยังไงให้แบบเวลาอยู่คนเดียวแล้วมันไม่เหงาค่ะ
เนี่ยมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งจริงๆพี่ฮอป
ใช่มันคนละแขนงกันเลยแบบ
อืม
เราเข้าใจนะเหมือน feel อะไรรู้ไหมถ้าพูดให้หลายคนเข้าใจง่ายก็คือเวลารายงานหน้าห้องเรียนรายงานเดี่ยวกับรายงานกลุ่ม
อื
อ๋
ม
มันต่างกันรายงานกลุ่มเรายังไม่ต้องทำทั้งหมด
อ ค่ะ
ด้วยตัวเองเข้าใจไหมฮะ
อ่ะใช่ใช่
มันจะมีคน
ใช่
<laughs> ฉันชอบการยกตัวอย่างของคุณอ่ะมัน
แบ่งหน้าที่ไปด้วย และทุกคนจะได้เข้าใจง่ายว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงว่ายืนเป็นกลุ่มกับยืนเดี่ยวเวลาคุณ
อืม
อืม
รายงานหน้าห้องคนเดียวกับรายงานกับเพื่อนเนี่ยมันต่างกัน
อืม
ใช่ใช่
นะฮะเป็น feel ประมาณนั้นทุกอย่างเราคนเดียวเราต้องโฮมันหมด
อ่ะใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะโอเคแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือมาเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยเบอร์แรกของค่าย IR ด้วย
ค่ะ
Independent Record นะฮะเป็นมายังไงบ้างและที่มาที่ไปไปยังไงฮะ
ค่ะ อ่ะไปยังไงเหรอคะ
ประตูด้านนี้เลยนะครับผม
ยังไงไหม
เป็นไปมาแบบเป็นมายังไง
มายังไง
อ๋อคือค่ายนี้เนี่ยเปิดขึ้นภายใต้ I am เหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีเพลงต่างๆที่ถูกแต่งออกมาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์หรือจะมี unit อื่นมากขึ้นก็เลยเปิดค่ายนี้มาเพื่อเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับ เพลงที่ไม่ได้อยู่ในระบบ 48 คือเพลงเราเนี่ยจะเอาเพลงญี่ปุ่นมาแปลใช่ไหมคะแต่ว่าเราเปิดค่ายนี้เพื่อจะทำเพลงใหม่ๆให้มันหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ครับ อื มแล้ว character ของศิลปินที่จะมาอยู่ใน IR นี่กำหนดทิศทางไว้ประมาณไงบ้าง
แล้วแต่
และ
ฟรีสไตล์แล้ว
ตอบไวมากนะฮะ
ของใครของมัน
เออเป็นศิลปินเบอร์แรกที่เปิดทางเลยนะใครเข้ามาแล้วแต่เลยเป็นตัวเอง
แล้วแต่เลยคืออย่างแก้วเนี่ยเล่นเปียโนอยู่แล้วไงคะ
ตัวเอง
ครับ
ก็จะเหมือนเรามันก็มี character เป็นผู้หญิงเล่นเปียโน ร้องเพลงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเหมือนกับเรามีวัตถุดิบ
อืม
เหล่านั้นอยู่แล้ว เรามีเพลงที่เราแต่งไว้แล้ว เราเล่นเปียโนได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรก
ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมี
อืม
unit แบบ อาจจะเป็น EDM
เฮ้ย
เป็น dance เป็นอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่มีอีสานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออชอบคำนั้นแปลคำว่าแล้วแต่ตอบถูกแล้วแหละครับผมนะฮะเป็นคำตอบ
แล้วแต่
ได้หมด
ที่ครอบคลุมที่สุดแล้ว
ใช่
<laughs> ได้หมดนะฮะ
แล้วแต่ศิลปินเลือกเลยค่ะอยากจะเป็นแบบ
ได้หมดทุกดนตรี
อืม
ไหน
ครับผม
ค่ะโอเค
มาถึงเพลงเพลงนี้ที่มาในวันนี้เดบิวต์เพลงแรก
อ่า อ่าเพลงที่ชื่ออาการชัดใช่ไหมคะ
ค่ะ งานแชท
อืม
อยากจะรู้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเพลงนี้มันแบบพูดถึงอะไรบ้าง
พูดถึงอะไรอะเพลงนี้เนี่ยแก้วแต่งไว้ประมาณ2 ปีที่แล้วค่ะ
เร็วๆ
ก็
เขาแต่งเอง
นี้เอง
อุ้ยไม่
ด้วย
นะฮะเร็วๆนี้เอง2
เร็วนะคะไม่
ปีที่แล้ว
เร็วอุตส่าห์เก็บไว้ไม่ได้บอกใครเลยนะว่าแต่งเพลงนี้
ใหม่ๆเลย
เก็บ
ก็
อ๋อ
ไว้ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ออกเดี่ยวด้วย
รู้ค่ะตอนนั้นคือเหมือน
อ๋อรู้แล้วอ๋อรู้นานแล้ว
ผู้บริหารแอบมาถามว่าแบบอยากทำเดี่ยวไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองแต่งแล้วเหมือนเราแต่งเพลงไม่เป็นค่ะแล้วก็เลยเราเมื่อก่อน2
อืม
ปีที่แล้วมันเพิ่งมีคำว่าคลั่งรัก เข้ามาในประเทศไทยอ่ะแบบที่เราแซวกันอุ้ย
อืม
อืม
มันคลั่งรักมันคลั่งรักอะไรเงี้ยแล้วแก้วไม่รู้จะเขียนเพลงจากอะไรก็เลยไป
อ่า
search Google อาการคลั่งรักมันเป็นยังไง
เออ
เพราะเราก็ไม่รู้เราไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้น
ฮะ
เรา
อืม
แก้วไม่เคยคลั่งรักหรอเออ
ประสบการณ์น้อยเราประสบการณ์น้อยค่ะ
เออ
พอกัน
ใช่
ส่วนใหญ่ก็เข้าใจได้ฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอยู่ในแบบนี้ก็คือ
เนาะโอเค
หลักๆอะคงเน้นไปทำงาน
ใช
โฟกัสที่งาน่ค่ะ
ซ้อมอะไรเยอะเพราะว่าเวลาออกแบบ BNK เนี่ยคนเยอะๆซ้อมน่าจะต้องหนักมากๆต้องทำทุกอย่างพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มีเวลาเจียดมาให้กับความรักนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคลั่งรักเป็นยังไงเนี่ยอาจจะต้องถามรุ่นพี่
อืม
ค่ะ
นะอ้าว
ค่ะก็เมื่อกี้ก็ search Google แล้วเป็นยังไง
นะครับอ้าวเข้า สู่เพลงต่อเลยนะครับผม
อ่ะ search
ต่อ
<laughs> โอเค
Google นะคะ
เข้า Google แล้วมันยังไงคะมันเป็นยังไง
เรายังไงต่อนะอ๋อก็ มันก็จะมี choice เอ้ยไม่ใช่ค่ะเป็น list มาให้ว่า
อืม
ข้อที่หนึ่งอารมณ์แปรปรวนง่ายทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาแก้วก็ตามเลยค่ะรักที่ทำให้อารมณ์แปรปรวนง่ายอย่างเงี้ยรู้ทั้งรู้สาเหตุหรือแบบว่า
อุ้ยเก่งอ่ะ
อะไรนะมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเขาใช่ไหมคะก็จะเป็นท่อนมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธออย่างเงี้ยค่ะ
นี่ขนาดพูดสิ่งที่เขียนอยู่ใน
ว้า ว
Google ยังพูดออกมาติดโน้ตติดคีย์หมดเลยเป็น
เป็นเมโลดี้
ใช่คือเหมือนกับว่าเราลอกมานั่นแหละค่ะเราก็
เมโลดี้หมดเลย
อ๋
ลอกบทความนั้นมา
แต่มันการใส่เมโลดี้มันไม่ได้เรื่องปกติไง
อ ใช
อ่าใช่
่
อย่างถ้าเราเห็นประโยคประโยคนึงแล้วจะพูดติดเมโลดี้
ค่ะ
มันเพี้ยนนะถ้าเกิดบางคนที่แบบ <laughs> ไม่ได้แบบ
ไม่แสดงว่าอันนี้คือมันมีแก้วมีคอร์ดก่อนไหมหรือว่าขึ้นพร้อมๆเปียโนเลย
อ๋อ พร้อมเลยค่ะคือแก้วเล่นดนตรีมาอยู่แล้วก็เลยแบบเหมือน
อืม
อืม
เมโลดี้อะไรเงี้ยมันก็จะไหลๆมันมาพร้อมกันเลยตอนแต่ง
แสดงว่าก็คือเป็นเมโลดี้ที่มาพร้อมคำอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
ใช่พร้อมเลยค่ะ
อา
อืมนั้นคอน่เซปต์เพลงนี้ก็คือเป็นอย่างที่บอกเลยคือมาตาม Google
ใช่ก็
อ๋อไม่ใช่ <laughs> มาจากคำว่าคลั่งรักตอนนั้น
จะมา ก็เป็นอาการคลั่งรักต่างๆใช่ไหมคะทีนี้เราไม่รู้จะสรุปจบยังไง
อืม
คือช่วงประมาณ2ปีที่แล้วก่อนมีโควิดเนี่ยมันมีงานจับมือบ่อยมากค่ะแล้ว
อืม
แฟนคลับเนี่ยชอบมาจีบแบบมีมุก พี่แก้ววันนี้อะไรเงี้ยจีบเรา
อยากได้ยินจริงๆอ่ะมันเรื่องนี้ผมเคยพูดกับเพื่อนเหมือนกันนะ
ยังไง
ผมอยากรู้มากบัตรจับมือเนี่ยเขาให้จับกี่เท่าไหร่นะกี่วินะ
8 วิ8 วิ
8 วิใน8วิเนี่ย มันต้องได้ยินอะไรที่มันต้องเข้าหูและจำเราได้บ้างอะไรที่แบบติดตาตรึงใจใน 8วิ
อุ้ยไม่ได้จับนานแล้วแต่ว่าหลังๆเขาจะมีประโยคที่เวลาเรา search Google แล้วเป็นมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ที่ <laughs> เป็นอย่างนั้นนะมาจีบเราเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีอาการต่างๆแล้วเราต้องมีอะไรสักอย่างตอนจบ ท่อนนี้เอ้ยเพลงนี้ก็เลยจบด้วยฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกันแล้วก็มาเป็นแฟนฉันจะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
อืม อ
โอื
ขายของไป
ย
ม
ด้วยเลยตอนจบ
อันนี้ได้ฟังทั้งเพลงแล้วเหมือนได้ฟังทั้งเพลงแล้วเพราะว่าตอนเขาเรา
ใช่
เออ
เขาลองไปด้วย
เออนะฮะ
เก่งจังเลย
เออแล้วมีผมมีความสามารถอย่างนี้ผมคงร้องเพลงแต่งจีบสาวไปเรื่อยอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ
ไหนลองดู
เออติดจีบไม่ได้เลย
ฉัน
อะไร
อะไรฮะจะไม่ไหวนะครับผมมีเป็นสายทุกวันนี้ง่ายสุดโอนไวมากเลยนะครับ
ใช้เงินแก้ปัญหาไปต่อค่ะโอ้แต่ละ
ไปต่อเลยดีกว่านะครับผมมานะฮะ
ค่ะ ก็จริงๆเขามีส่วนร่วมในเพลงค่อนข้างเยอะเนาะ
ค่ะ เยอะเยอะเยอะ
มากตั้งแต่ตอนแรกที่แต่งเพลงตั้งแต่การหาข้อมูลเพลงหาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ใช่
ถือว่าโหดมากๆนอกจากนี้ทำอะไรอีกครับในเพลงนี้ส่วนร่วม
อืม
ทำอะไรเองอีกเหรอคะก็ดนตรีค่ะตัวดนตรีแก้วก็เลือก reference มา จากแบบดนตรีที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ทางทีม arrange เขาทำแบบที่เราต้องการแล้วเรามีไม่ชอบตรงไหนอะไรเงี้ยก็ ติชมกลับไปว่าเอออยากเพิ่มตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
มีปรับเปลี่ยนอืม
ใช่แล้วก็ตัว MV ก็ ช่วยคิดด้วยค่ะช่วยคิดว่าอยากได้มูดประมาณไหนอะไรเงี้ย
ก็แทบจะทุกขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แสดงว่าพวกดนตรีอะไรเงี้ยเท่ากับจริงๆแก้วก็เหมือนแบบมีความ co-produce ประมาณหนึ่งปะ
ใช่ค่ะก็เหมือน ให้ reference แล้วเขาก็ทำมาตรงเลยแล้วแบบอย่างสมมติว่าท่อนนี้มันโล่งไปนะคะแกก็จะแบบพิมพ์ไปว่าเออขอเสียงกุ้งกิ้งกองแกงเพิ่มมาหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถึงว่าเพราะว่าเพลงมีความแบบ มันมีความป๊อปมากๆแล้วก็เสียงเปียโนมันมีความ represent แก้วมากเหมือนกันนะ
อ่าใช่ อืม ค่ะ
เป็นเสียงเปียโนแก้วแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอื
เออ
ม <laughs> กุ้งกิ้ง
นะฮะ ไอเวลาเราพูดกับคนทำเพลงว่าอยากได้เสียงกุ้งกิ้งก้องแก๊งนี่เขาเข้าใจเลยอะฮะ
เออ
เข้าใจนะคะ
เนี่ยมันเป็นเสียงแบบเป็น sound ที่ sound สังเคราะห์ขึ้นมาได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วมันจะมีท่อนจะยอมเป็นแมวแล้วเขาก็เพิ่มเมียวมา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าให้มันมีกิมมิค
เออรายละเอียดการทำเพลงมันจริงๆนะเวลาเราเป็นคนฟังมันก็แค่รู้สึกว่ามิติมันกลมๆไปหมดเราก็จะรู้สึกว่าเพลงนี้เฮ้ยดีจังเลยครบเนอะแต่ตอนทำเดี๋ยวตอนที่มันยังไม่มีเสียงนี้เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่แก้วบอกไงว่าแก้วอยากใส่ตรงเนี้ยลง่ไปจากค
อืม ใช
ใช
detail มันจะเย
่
ำเออเข้าใจในการทำเพลงโหทำเพลงก็เก่งขนาดนี้เล่นเปียโนเก่งยังมีอะไรที่แก้วทำได้อีกไหมครับ
อะ
นอนไหมคะอะไร
เอออันนี้อ๋อโอเคนะฮะ I love การนอน
อันนี้ทุกคนชอบพี่ก็ชอบ
อ๋อใช่
ครับผม
เป็นความสามารถพิเศษมันจะได้นานกว่า
ใน MV ก็คือนอนร้องเพลงเหมือนกันเมื่อกี้
อ่าใช่
เป็นการนอนแบบน่ารักน่ารัก
ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ถามแล้วไหนๆก็บอกมาแล้วว่าเป็นการนอนเรา
เออ
ค่ะ
เคยนอนนานสุดกี่ชั่วโมงฮะ
โอ้
โอ้ ถึงเย็นถึงเย็นอยู่เหมือนกันนะคะ
บอกกันให้รู้ไปเลย จากกี่โมงฮะ
ก็จากกลางคืนนี่ค่ะเออ10 กว่า10 กว่าชั่วโมง
10กว่าชั่วโมง
ไม่แล้วเราไปอยากรู้ว่าเขานอนนานทำไมก่อน
เอ้าเขา
อืม
represent มาว่านอกจากนี้แล้วเขานอนเก่งไง
อ๋อ
เราก็เลยอยากรู้เพราะว่าต่างประเทศเขามีแข่งขันการนอนนะฮะทำเป็นเล่น
ว่านอนยาวแค่ไหนใครนอนเยอะสุดชนะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่แล้วการนอนของเขาไม่ใช่แค่ว่าหลับตานอนนานที่สุดไม่ใช่นะเขาจะมีเครื่องวัดนะว่าคุณอยู่ในสภาวะหลับอะนานสุดอะแค่
ต้องหลับจริงใช่ไหม
อุ้ยโหดนะ
ไหน จริงๆถึงถามว่านอนนาน
แกลองทำเพลงเกี่ยวกับการนอนปะ
ได้ค่ะจริงๆอะแบบในอัลบั้มเนี่ยค่ะมันจะมีแต่เพลงรัก
ค่ะ
แก้วก็พยายามหาแบบว่า inspire ในการแบบแต่งเพลงแนวอื่นๆนะคะแบบเหมือนเราอาจจะไม่ค่อยมีชุดข้อมูลอกหักอะไรเงี้ยคือแก้วพยายามเขียนเพลงอกหักก็ยังไม่ได้
อือหื อ ชอบมากๆเกิดมาแบบ
มาเอาจากพวกพี่ก็ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบไม่เคยโดนทิ้งเลยค่ะ
เฮ้ย เอ้ย
โอ้
โอ้ยน่าหมั่นไส้ปะ
ฮ่ายนะฮะคนอะไร
อย่าพูดอย่างนี้พี่ท็อปเขาไม่เข้าใจเขาโดนทิ้งบ่อย
โอ้โห พี่เรียกว่าทิ้งทุกซีซั่นนะฮะราหูย้ายบ่อยมากนะครับผม
เอางั้นข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะ
แซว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 
เออราหูย้ายเข้าย้ายออกไม่นิ่งสักทีนะฮะอ่ะเมื่อกี้แอบบอกมาแล้วว่าอัลบั้มนี้
อืม ใช่
นึกว่าปล่อยเป็นซิงเกิลคือมาคือในฐานะเดบิวต์ศิลปินเดี่ยวครั้งนี้ไม่ใช่แค่ซิงเกิลนี้ซิงเกิลแรก
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยเป็นอัลบั้มเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อัลบั้มนี้กี่เพลงฮะ
ชื่ออัลบั้ม Dear You ค่ะมีทั้งหมด 4เพลงคือแก้วอะเป็น
Dear You ด้วย
คน
Dear You เหรอ
อินการอ่านจดหมายมากเลยค่ะแบบแฟนคลับส่งให้หรือการเขียนเองอะไรก็ตามแก้วจะเป็นคน
อืม
อืม
แบบชอบเปิดซองจดหมายแล้วเหมือนกับเราจ่าหน้าซองอะค่ะแบบ Dear You อะไรเงี้ยถึงใครสักคนหนึ่งอัลบั้มนี้ก็เลยเหมือนแบบมวลรวมก็จะเป็นถึงใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้
อ่า อืมนะฮะ
อุ๊ยอยากรู้เลยอะว่าในอัลบั้มมันจะมีประมาณกี่เพลงแอบบอกได้ไหม
บอกได้จริงๆแก้วประกาศชื่อเพลงไปหมดแล้วค่ะ
เอาเหรอโอเค
อื
มี4 เพลงมีเพลงที่แก้วแต่งเป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาแล้วเพลงที่2เนี่ยมัน
ม ครับ
story มันก็จะเล่าต่อกันเหมือนแบบอันนี้เพิ่งจีบแต่ว่าเพลงที่2เนี่ยรักกันแล้วค่ะ
เอ้ยแสดงว่าทั้งหมดเป็น EP อัลบั้มเหรอ
อุ๊ย
มันต่อกันใช่ใช่เรื่องมันต่อกันใช่
ต่อกันต่อกันหมดเลยอืม
แสดงว่าเป็นเรื่องราวที่หลังจากรักเอ้ย
ใช
อืม
ตกหลุ่มรักแล้วก็จะมีแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะมันชื่อเพลงว่า
อืม
คนที่รักเธอมากกว่าฉันคือฉันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เฮ้ย
โคตรคลั่งรักเอาจริง
บอกเลยถ้าคนฟังคือตาหลี่เลยนะโอ้โหจริงวะวะ
โอ้ยอะไรขนาดนั้น
แล้วคุณ
ใช่
search Google ทำเพลงอื่นๆด้วยปะคะ
ไม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพลงที่สองเนี่ยเป็นพี่ติ๊ก Playground ค่ะ
อ่
อา
มาแต่ง
โอ้โฮแต่ละคน
า
ให้
มาทำให้นะครับ
ใช่ก็บอกพี่ติ๊กคือมันเป็นโจทย์จากแก้วเลยบอกพี่ติ๊กขอเพลงคนที่รักเธอมากกว่าฉันคือฉันในวันพรุ่งนี้ เราจะเล่ากันยังไงก็มานั่งคุยกันว่า
เอามาจากไหนคำนี้
คำนี้เหรอคะน่าจะทวิตเตอร์นะคะ
มันดูแบบ
นั่นน่ะสิ
Twitter เออมันดูเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
ไม่มีแล้วแหละ ไม่มีแล้ว
ที่สุดในโลกแล้ว
ไม่มีใครจะรักเธอไปมากกว่าฉันแล้วใครให้
นั่นน่ะสิ
ใช่
มากกว่าก็คือถ้ามันมีพรุ่งนี้ก็คือฉันรักมากกว่าไปเรื่อยๆอะ
ฉันเท่านั้น อื
โอ้ย
ม
เออนะฮะความรักตบท้ายด้วย infinity
มัน อยากรู้เลย
อ่า
อืม
เพลงที่สามมันจะมี
คมเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ค่ะเพลงต่อไป
<laughs> เพลงที่สามรักมากกว่าเดิมเลยค่ะชื่อเพลง No One Can Be ค่ะไม่มีใครแทนเธอได้เลย
โอ้โฮ
อืม
ตายๆๆๆอะแค่เพลง2 ก็ว่ารักมากแล้วเพลง3ยังรักเข้าไปอีกดูดิอยากรู้เพลง4แล้วเนี่ย
เอ้ยน่ารักใช่ไหม ใช่เพลงนี้
ค่ะ
ไม่เพลงที่สามเป็นพี่ใหม่ No One Else ค่ะแต่ง
อืม
อ๋อได้ร่วมงานกับ
ใช
นักแต่งเพลง่คนอื่นๆด้วยเก่งๆ
แต่ละคนแน่นๆเลยนะฮะอะมาเพลงที่4ครับ
อืม
ส่วนเพลงที่สี่ชื่อเพลงไม่คิดไม่ไหวค่ะ
ไม่คิดไม่ไหว
ไม่คิดไม่ไหวเลย
ไม่คิดไม่ไหวอารมณ์แบบไม่คิดก็ไม่ได้แล้วอย่างงี้ปะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเวอร์ชัน cover ค่ะคือครูแมนละอองฟองที่เป็นครูของ BNK ค่ะเขาแต่งเพลงนี้ไว้นานมากแล้วแล้วแบบบังเอิญแก้วไปได้ยินแล้วชอบแล้วครูแมนอยากยกเพลงนี้ให้เราเลยแบบเอาไปเลยแต่ว่าเหมือนแก้วรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันไม่ค่อยเข้ากับคอนเซปต์
อืม ครับ อืม
อีกสามเพลงเท่าไหร่ก็เลย
โอ้โฮก็เล่นรักเสียสุดมา3เพลงขนาดนี้จะมีเพลงไหนมา
ใช่ใช่เพราะว่า
เกทับได้อีก
ไม่คิดไม่ไหวมันจะเป็นแบบว่า เอ้ยเธอทำแบบเนี้ยไม่คิดกับเธอไม่ไหวแล้วอะ
อ
เออมันืไม่ค่อยเข้ากับสามเพลงนั้นเราก็เลยบอกครูแมน
ม
อืม
ว่าขอเป็นแค่เป็นแก้วเวอร์ชันละกันแบบว่าเรา cover เฉยๆแล้วก็ได้น้องเทอร์โบมา featuring ด้วยค่ะ
โอ้โฮได้เทอร์โบมาอีก
แสดงว่าก็ต้องมีอารมณ์แรปๆในเพลงนิดนึงใช่ปะ
ใช่แล้วแบบ เพลงนี้มันจะเป็นเมโลดี้แบบไทยๆแบบสไตล์น้องเทอร์โบเลย
อ
อืมโอ
ค่ะ
าเทอร์โบเป็นหนึ่งคนที่เวลาแบบเอื้อนเอ่ยสำนวน
เคค่ะอุ้ย
ใช
ไทยออกมาคือเป็น
่
ไทยจริง
เอกลักษณ์มากใช่ไทยจริงๆมากๆนะฮะ
เอกลักษณ์มาก ค่ะ
ถือว่าเก่งมาก
อยากรู้เลยว่าเราจะมี plan ปล่อยเพลงพวกเนี้ยเมื่อไหร่อัลบั้มปล่อยเมื่อ
ปล่อยใช่
อืมๆๆๆ
ไหร่
ไหมคะคือเพลงที่สองคนที่อะไรเมื่อฉันจะไม่พรุ่งนี้นะ <laughs> ชื่อเพลงมันยาวมันต้องรีบ
โอเคๆครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวแก้วจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะในวันที่ 27 พฤศจิกาที่
อุ๊ยใกล้ๆแล้ว
โอ
ยูเนียนฮอล้ล์แล้วเดี๋ยวเราจะไปปล่อย MV เพลงที่2กันที่นั่นนะคะ
โอ้แต่ละอันมีคอนเซปต์หมดเลย
โอ้ สิบเจ็ด
27 พฤศจิก
27 พฤศจิก
27 พฤศจิก
ใช่
า
านะครับผมโอ้โฮเดี๋ยว
โอเค
ส่วนเพลงไม่คิดไม่ไหวที่มันจะไม่มี
ได้ฟังแน่นอน
MV อะค่ะเราก็น่าจะปล่อยสักใกล้ๆนี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะปล่อยให้แฟนๆฟังเล่นๆก่อนคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
อืม อ
โอเคืแฟนๆติดตามกันด้วยนะคะ
มโอเค
ค่ะ
แต่ละเพลงคือคลั่งรักสุดๆไปเลย
ครับ สุดๆมากๆนะฮะแอบแบบรู้สึกว่าคนคลั่งรักเนี่ยแต่งเพลงได้เพราะว่า
เออ
เขาไม่ค่อยมีประสบการณ์การอกหักไง
ใช
ใช
อื
่
มันอินลงไปได้แบบเต็มตัวไง
่
มันยังพอแทนค่าด้วยการแบบดูหนังหรือ
เออ เอ
เอ
ว่าแบบ
อ
ดู
อ
การ์ตูนอะไรอย่างงี้นะ
เป็นผ้าขาวที่ไม่ค่อยจะเปื้อนสีดำเท่าไหร่อ่ะ ส่วนใหญ่เป็นสีสี
ต้องกัดฟันด้วย
ไม่ต้องมองฉันก็ได้ตอนที่พูดแล้วกัดฟัน
พาสเทลอ่ะเป็นพาสเทลนะครับผมของพี่นี่เติมอะไรเข้าไปก็เทาไม่ไหวนะครับผม
ค่ะ
เออมาอ่ะถามอะไรนะพี่อ๋อตัวที
ค่ะ
อ๋อโอเคนะครับผม มาขนาดนี้แล้วนะครับเล่นเปียโนก็เก่งแต่งเพลงก็เก่งเห็นประโยคไหนก็เป็นเมโลดี้ไปหมดร้องสดๆให้ฟังสักท่อนหนึ่งแบบ
ได
เต็มๆเลยได้ไหมฮะ
้
โหเมื่อกี้ rhyme อยู่นะ
อะไรนะ
เมื่อกี้มันมีความคล้องจองกันเนาะ
เอ
เออมา
อ
เก่งไปหมด
ที่จริงเพลงนี้มี challenge ใน TikTok ด้วยจะมาสอนเต้นนิดนึงได้ไหมคะ
อุ๊ยจริงเหรอได้เลย
เฮ้ย ดีเลยวันนี้มีคนมาเต้นแทนพี่แล้ว
เดี๋ยวขอคิดท่าก่อนนะ
ได้ <laughs> ไม่เราต้องเต้นทุกคน
แปมแปมไป
มันง่ายมันง่าย
ปกตินะ ไม่ว่าศิลปินจะแบ๊วแค่ไหนจะอะไรแค่ไหนแล้วเราจะมีหนวดให้ตายไงเราก็ต้องเต้น
ค่ะ คุณก็ต้องทำ
อืม
วันนี้มีคุณแล้วขอบคุณมาก
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวรับหน้าที่
ครับผม
มันง่าย
ให้
โอเค
มันง่ายค่ะ
มันง่ายใช่ไหมฮะ
โอเคยิ่งฝืนใจเท่าไหร่ไม่ฟังหัวใจเราจะฝืนนิดนึงเป็น
ยิ่งฝืนใจเท่าไหร่หัวใจ
ยิ่งฝืนใจ ยิ่งฝืนใจ
เท่าไหร่ไม่ฟัง
เฮ้ยมัน
เอาตั้งแต่แรกนะครับ
ยิ่ง
ยิ่งดูใน
ยิ่งฝืน
ยิ่ง
จอ
ใจ
ยิ่งฝืนใจ
ฝืน เนี่ยผมมีปัญหากับนิ้วแล้วเนี่ยยิ่งฝื
ฝืนใจอันนี้มันเป็น
น
นี่หัวใจ
นี่มันเป็น
อ๋องึกงึกงึกเงี้ย
คล้าย
ใช่ค่ะ
เหมือนดึบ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 
ๆ
ยิ่งฝืนใจ
ดึบ ยิ่งฝืนใจ
เท่าไหร่
ยิ่งฝืนใจ
เท่าไหร่ไม่ฟัง
ไม่ฟัง อาการฉันมันยิ่ง
ตามไม่ทัน
อาการฉันมันยิ่ง
ชัดเจน
ชัดเจนใช่ไหม
นี่ไงคะมันเล็งเล็ง
อ๋อมันเหมือนโฟกัสกล้อง
ใช่ใช่ชัดเจนมันชัดเจน
เนี่ยชัดเจน
โอ้แล้วก็ซูมอยากเจอเธอทั้งวัน
แล้วก็อยากเจอเธอทั้งวัน
อยากเจอเธอทั้งวัน
แวบแวบเงี้ย
โอเคค่ะแล้วก็มองยิ่งมองใจยิ่งสั่น
ยิ่งมองใจยิ่งสั่น
ยิ่งมองใจยิ่งสั่น
ไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง
ไม่อยาก
ไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง
นี่มีแค่นี้
มีแค่นี้
เดี๋ยวแก้วลองเดี๋ยว
จำได้ไหม
จำไม่ได้นะฮะ
แก้วลองนะเดี๋ยวแก้วเป็นนักร้องเดี๋ยวพี่ๆเต้นนะคะ
โอเคครับ
แก้วเลยเดี๋ยวพี่ตามพี่ท็อป
ลองช้าๆนะฮะ
เอ้ย อิมโพช้าๆเลยเหรอคะเป็นเพลงช้าเลยนะ
ใช่ช้าๆ ใช่ฮะ
อืม
ฮึมฮึมมาอย่างนี้ก่อนเลยอ๋อฮึมยังไม่เกี่ยว
ไปค่ะหนึ่งสองสาม
จำไม่ได้เลย
เฮ้อ เฮ้อ
เฮิบ
เอาท้ายจังหวะ
กับ
เออ
เฮ้ย
เฮิบเฮิบ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจน
จบไปเลยได้ไหมครับเดี๋ยวนะ
จบเลยเหรอคะ ยิ่งฝืนใจ
ยิ่งฝืน
ยิ่งฝืนใจ
ยิ่งฝืน ใจ
แล้วก็ mini heart
เท่าไหร่
ไม่ฟัง
เท่าไร ไม่ฟัง
ไม่ฟังคือเป็นหัวใจเหมือนกัน
เหมือนเดิมแล้วก็อาการฉันมันยิ่ง
อาการฉันมันยิ่ง
อาการฉัน
ชัดเจนค่อยทำอันนี้
มันยิ่ง
ชัดเจน
ชัดเจน
yes
yes
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาแค่นี้ก่อนนะ
เอาแค่นี้ก่อนนะโอเค
โอเค
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนนะ
เป็นเพลงช้าแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจนอยากเจอเธอทั้งวัน ยิ่งมองจะยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง
เย
อ่ะฟรีสไตล์ไหมคะฟรีสไตล์ไหมคะ
้
ฟรีตาย
จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครยิ่งยากแค่ไหนยิ่งต้องลองทำฉันคงต้องจีบ
ฉันคงต้องจีบ
ไม่อันนี้
ใครเลย
ฟ้อนเลย
จีบของเราคนละอันกันจีบผมคิดงี้เลยตอนเด็กครูชอบขอขนมจีบแปรงเคาะป๊อกนี่จีบ
โอ๊ยไปกระแทกใหม่
เนี่ยฟันกระแทกไมค์เลยฮะ
ไปกระแทกใหม่เลยหนูขำ
โอ้ตายแล้วนะฮะเหลืออีก2ที่
อ่ะ
ฉันคงต้อง
โปรโมทนะฮะอย่าเพิ่งนะฮะ
โอเค ฉันคงต้อง
จีบ
ฟันไปเลยนะฮะ
จีบเอายังไม่จบยังไม่จบ
ฉันคงต้องจีบ
ให้เราได้รักกัน
ให้เราได้รัก
ให้เราได้โอ้โหจีบพุ่งเข้าหัวใจให้เราได้รักกัน
อ่ะท่อนเด็ดมาเป็นแฟนฉันจะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
โอ้
เหนื่อยจังเลย
เพราะมากค่ะ
เออจะบอกว่าเอาจริงๆได้ก็ฝึกกันได้
โอเคค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็เพลงนี้มี challenge ไหมครับ
มีค่ะใน TikTok ค่ะอาการชัก
มี challenge
ก็คือเป็นท่าเมื่อกี้เลยหรือเปล่าคะ
challenge เป็นถ้าเมื่อกี้แต่มีแค่นี้ถึงแค่นี้
โอเค
ที่เหลือก็ฟรีสไตล์กันใครอยากเต้นอะไรก็เต้นนะใครอยาก
ได้ จะ
ค่ะ
จีบใครก็จีบ
จีบไหนก็ได้
จีบไปไหม
ก็จีบนะครับผมนะฮะใครอยากจับจงจับจีบอะไรก็เชิญนะครับผมจัด
ฟ้อนก็ได้ค่ะ
Yeah
ไปนะฮะ
อ่ะค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆไหมครับผมแล้ว
อ๋อ
วันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนเลยคือเหมือนแฟนๆก็ เหมือนเฝ้ารอโอกาสที่แบบเราจะได้รับอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้เราได้ทุกคนก็ช่วยกันสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยแบบทั้งการช่วยอุดหนุนอัลบั้มของเราหรือการแบบเข้าไปดู MV ของเราอะไรเงี้ยแล้วแฟนๆหลายๆคนก็ชื่นชอบแบบในสไตล์ของเราด้วยก็ดีใจที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ
นี่นะครับผม
น่ารักมาก
อยากจะถามว่าทำมาทุกอย่างแล้วทำงานเป็นทีมนะใช้คำว่าทีมมาเยอะมากๆจริง
ค่ะ
BNK ที่เราเคยบอกว่าเราเคยสงสัยว่า
ค่ะ ทำงานเป็นบิ๊กทีม
เอ๊ะน้องเขาออกมาบนเวทีเนี่ยเขาจะร้องยังไงให้พร้อมกัน <laughs> นะครับแล้วเยอะมากๆจริงๆแล้วก็มาทำอัลบั้มเดี่ยวแล้ว
<laughs>
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็เล่นเปียโนเองด้วยแต่งเพลงเองด้วยมีอะไรอีกไหมอะแก้วที่ยังอยากทำและยังไม่ได้ทำ
ในวงการเหรอคะ
แล้วเอาในชีวิตเราเลยฮะ
ในชีวิต
ได้หมด
ในวงการก่อนกันนะ
เรียนให้จบปโทค่ะ
ไปป.โทแล้ว
ใช่ตอนนี้แก้วเรียนปโทอยู่เมื่อเช้าก็ไปเรียนมา เรารู้สึกว่าแบบ
ขยันมาก
มันต้องจบแน่แล้วนะแบบว่ามันเหมือนเป็นภาระในชีวิตเราอะค่ะแบบเหมือนเราไปหาเรื่องกับมันเองมันก็ไม่ได้เรียกร้องให้เราไปเรียนหรอกแต่เราก็อยากจะเข้าไปหามันอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนมันก็จะมีอะไรคาใจตลอดเลยซึ่งสิ่งที่อยากทำที่สุดตอนนี้ก็คือเรียนให้จบ
เรียนให้จบและในวงการล่ะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าในวงการเหรอคะรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องการแสดงอะค่ะ
อื
นี่ปรึกษาพี่แบมได้เหมือนกันพี่แบมนี่ลองมาทุกอย่างแล้วนะพี่แบมนี่
มโอ้เดี๋ยวนะ พี่ลองมาหลายอย่างจริงๆค่ะ
ทำ
ชอบไหมคะชอบ
ใช่ ถ้าเรื่องการแสดงก็ชอบแต่ว่าเราก็ยังชอบร้องเพลงมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแก้วก็น่าจะเหมาะกับการแสดงเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เคยยังเคยแสดง
เคยแสดงแบบเคยเรื่องไทยบ้านค่ะ แต่เหมือนอันนั้นนะมันจะไม่มีสักไม่คะไม่มีบท
ไม่มีสคริปต์
อ๋อ
คือเหมือนปล่อยเราไปใช้ชีวิตเลยอยู่ในนั้น แล้วเราก็เป็นเรา
อ๋อ เป็น feel documentary เหรอคะ
คือเหมือนในเรื่องเนื้อเรื่องมันคือเอา
อืม
BNK ไปเรียนร้องเพลงอีสานนะคะแล้วเราก็เลยไปเรียนร้องเพลงที่อีสานจริง
อ๋อ
ๆ แต่ว่าเหมือนเราไม่ได้มีบทว่าต้องพูดว่าอะไร คือเราก็แค่ใช้ชีวิตเป็นแก้วที่ไปอยู่อีสานเฉยๆอะไรเงี้ยเรา
อื
เป็นแก้วจริง
เลยไม่รู้ว่าการได้รับบทบาทอะไรสักอย่างหนึ่งมันยากง่ายแค่ไหน
ม
ๆอืม
หรือว่ามันเป็นยังไงแต่แบบหลักๆ เราก็เหมือนกันชอบร้องเพลงมากกว่า คือรู้สึกว่าชอบอยู่บนเวทีมากกว่าอยู่หน้ากล้อง
อืมอืม
อ
แต่ว่าถ้าได้ไปลองแล้วอาจจะเปิดประสบการณ์แล้วอาจจะมีความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนไป
ืม
อื
ทาง
อืม
ม
ผู้จัด ติดต่อได้
ติดต่อได้
นะเพราะผมเคยสัมภาษณ์คุณแปมตอนนั้นเรื่องการแสดงบอกว่าคุณแปมบอกว่าชอบร้องเพลงมากกว่าแต่ว่าถ้าได้เจอบทบาทที่ท้าทายอ่านแล้วชอบเขาก็อยากจะลองอยู่เหมือนกัน
ฟังเนื้อฝากตัว ค่ะ อืม
อืม
ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องของบทอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
อืม
อืม
อืมโอเคครับวันนี้ดีใจมากที่ได้คุยกับแก้วนะครับผมยินดีมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับที่ให้เกียรติ
มากนะ
ค่ะ
Mellow
คะเก่ง
โอ้ขอบคุณค่
นะครับ
มากเลย
มานั่งคุยกันสำหรับการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกนะฮะแล้วก็ปล่อยมาเต็ม
ะ
EP อัลบั้มรอเลยนะฮะมี plan เรียบร้อยแล้วสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับผมงานโชว์งานแสดงหรือว่าการปล่อยแบบพวกกำหนดการอะไรอย่างเงี้ยฮะดู
ก็ติดตามได้ทางช่องทางทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook Twitter IG TikTok นะคะ IDPD Record ค่ะ ก็จะมีตารางงานต่างๆมาให้ค่ะ ตอนนี้มีแก้วคนเดียวเลยเพราะว่ายังมีคนเดียวอยู่ตอนนี้
ศิลปินเบอร์แรกของค่าย
ใช่ถ้าอยากแบบติดตามว่าแบบตารางงานว่าจะไปไหนหรือว่า plan จะขายบัตรคอนเสิร์ตเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ก็ได้ที่ช่องทาง IDPD Record เลยค่ะ
โอเคฮะอาจารย์ฮะอาจารย์มีคนส่งดาวมาไหมอาจารย์
เย้
มีไหมฮะ
จาน
จานเล็กจานนะฮะจานมีคนส่งดาวไหมอาจารย์ จานยกนิ้วมา 5,000 กว่าคนเลยเหรอฮะ
โอ้ย เป็นใครคะเป็นคน
เดี๋ยวไล่อ่านดูนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวนี้มาแล้วฟังเพลงกันไปแล้วสดๆเดี๋ยวไปลองฟังเพลงนี้กันดีกว่านะฮะอาการชัดนะครับผมจากแก้วครับ
โอเคค่ะ
Idol Playroom ช่วง Idol Quick Show.